สักเส้นคุ้มกัน เส้นอุปถัมภ์นะคะ คนจะคอยมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูและเส้นเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ คุ้มครองให้รอดปลอดภัย เวลาเกิดอะไรอุบัติเหตุมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้รอดปลอดภัยแบบไม่คาดฝันนะ เราว่าเส้นคุ้มภัยคุ้มกันนะคะ แล้วก็จะมีเสน่ห์ในการที่แบบว่ามีคนอุปถัมภ์ นะ คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าจะจับอะไรก็ จะคิดจะทำอะไรมีคนเกื้อหนุน คนคอยช่วยเหลือยืดมือเข้ามาช่วยขอความช่วยเหลือใคร เขาก็ ให้ความช่วยเหลือนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเส้น คุ้มครองนะ ใครมีเส้นนี้ถือว่าดีมาก บอกว่าถ้าใครมีแบบว่า เห็นเกิดเส้นเองแบบธรรมชาตินะคือเหมือนว่าเขามีบุญวาสนาเก่าอยู่แล้วนะคะ ก็จะสื่อออกมา แต่นี่เราก็สัก สักกระตุ้นนะ ดึงบุญเก่าของเรานั่นแหละ ให้เรามี มี มีความโชคในด้านไหน เหมือนว่าเรามีเป้าหมายเราต้องการในเรื่องอะไร เราก็สักเส้นนั้น เสริมเรื่องของ ความเมตตานะคะ มีคนเรียกว่าหน้าไปกับเส้นชีวิตก็มีคนอุปถัมภ์ไปตลอดชีวิตนะคะ ยาวไปตลอดชีวิตเลย แก่เฒ่าก็มีคนอุปถัมภ์คนคอยช่วยเหลือ ว่าแต่ละคนได้ไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ได้เส้นเดียว บางคนก็ได้สองเส้น ว่าแต่ละคนแล้วแต่ ปู่ท่านจะจัดให้นะ แต่ละคนได้ไม่เหมือนกัน เส้นวาสนา บารมีแต่ละคนสร้างมาไม่เท่ากัน อันนี้ก็จะช่วยให้แบบมีลางสังหรณ์ดีด้วยนะ เส้นเนี้ย ทำให้แบบว่าเรา ทำอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เราจะมีลางสังหรณ์เลย เออ ว่าดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ย เวลาเราตัดสินใจทำอะไรเนี่ย มันจะมีลางสังหรณ์บอกเราว่า เออ คบคนเหมือนกัน คนนี้ดีไม่ดีเงี้ย จะทำให้เรา ตัดสินใจเลือกคบคนได้ถูกต้องนะคะ ก็จะเจอแต่คนดีๆนะ ถ้าคนไม่ดีเราก็จะรู้เลยว่าคนนี้คิดไม่ดีกับเรา ก็จะทำให้แบบว่า เออ เราจะ เหมือน เขาก็จะ เราก็จะรู้น่ะ ว่าคนนี้คิดไม่ดีอ่ะ ก็จะ ผลักออกไปจากชีวิตเราเองนะคะ คนไม่ดีก็จะอยู่กับเราไม่ได้นะคะ เขาก็จะ ไปจากเราเองอัตโนมัติ ก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามา นี่ได้สองเส้นนะ เส้นคุ้มกันเราคุ้มภัย ได้อะไรสองเด้ง โชคลาภสองเด้งอย่างเงี้ยนะ แต่ละคนได้ไม่เหมือนกัน ไม่เท่ากัน บารมีไม่เหมือนกัน แล้วแต่ปู่ท่านจะ ทำให้ เพราะว่าสักก็ไม่ได้สักง่ายๆ เพราะว่าถ้าบารมีเปิด เขาเรียกว่าบารมียังไม่ถึง ก็ ก็ยังไม่ได้สักให้เนาะ เพราะว่าบางคนอะ โตมาก็ บารมีเขายังไม่เปิด ก็ไม่ได้สักให้ทุกคนนะ สักเฉพาะคนที่ เพราะเราต้องเช็คดูดวงก่อนนะคะ ว่าบารมีเขามีไหม บุญเก่าเขามีไหม บางคน กรรมเยอะก็ต้องรอไปก่อน นะคะ บางคนมีบารมีเยอะอยู่แล้ว มีบุญเก่าสร้างไว้ นะคะ เนี่ยเส้นวาสนาการค้าเนี่ยของคุณมีอยู่แหละ แต่บางทีอาจจะเหนื่อยคนเดียวหน่อยนะคะ ยังไม่มีคนอุปถัมภ์ ถ้าสักเส้นคนอุปถัมภ์ก็จะมี เออ มีความสบายมากขึ้นน่ะ เพราะว่าคนอุปถัมภ์ก็คือสบายอ่ะ ความสบายอ่ะ เออ มีลูกน้องบริวารช่วยทำธุรกิจการงานอย่างเงี้ย ก็มีลูกน้องทำก็ได้เงินได้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเส้น เส้นเนี้ยมันจะดึงดูดประมาณนี้นะคะ ก็มี แบบเราไม่ต้องทำงานเองอ่ะ มีคนทำให้อ่ะ เราก็ได้เงินได้ทอง นะ แล้วว่าเส้นคุ้มกันเส้นอุปถัมภ์ ก็จะได้เงินได้ทอง ถ้าคนไม่มีเส้นเนี่ยนี้ก็จะ เหนื่อยหน่อย เหนื่อยตัวเองอะเหนื่อยเอง ทำเองเหนื่อยเองไม่มีใครช่วยไง นะคะ ก็จะมีโอกาส โอกาสดีๆเข้ามา คนที่เป็นลูกจ้าง เขาก็จะ มันจะมีการปรับเปลี่ยนนะ สักไป มันจะมีการเรียกว่า อาจจะแบบวุ่นวายหน่อยในช่วงแรกเหมือนเรา ย้ายบ้านอะค่ะ มันอาจจะยุ่งหน่อยนะคะ วุ่นวายหน่อย มันสักไป เอ๊ะ ทำไมมัน วุ่นวาย บางทีเดี๋ยวเปลี่ยนงานย้ายงาน คือเหมือนว่าเหมือนเราเปลี่ยนงานช่วงแรกอะ มันเหมือน เขาเรียกว่าดวง ดวงกำลังปรับเปลี่ยนนะคะ พอ ภายในหนึ่งปีมันจะมีอะไรปรับเปลี่ยนวุ่นๆหน่อย แต่พอปีที่สองปีที่สามก็จะเริ่มอยู่ตัวโอกาสต่างๆ มันก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงแรกมันเหมือนเราขนย้ายบ้านอะ ขนย้ายบ้านมันจะวุ่นวายหน่อย มันยังไม่ เขาเรียกว่าดวงมันยังไม่เซ็ตตัวยังไม่อยู่ตัวนะ ประมาณพอปีที่สองปีที่สามแหละ ดวงเซ็ตตัวแล้วทีนี้มันก็จะ เริ่มดีแหละ ดีขึ้น บางคนก็จะเปลี่ยนงานย้ายงานใหม่อะไรเงี้ย